เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าจักรยานคันใหม่ของ Cervelo เปิดตัวออกมาเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างกับ Cervelo Soloist ครับ
ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมนะครับ แวะไปดูเสื้อ HUB สองพันยี่สิบสอง พร้อมให้เปิดออเดอร์กันแล้วครับผม ดูรายละเอียดและช่องทางการจัดซื้อใน description ด้านล่างได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ในงานเปิดตัวสินค้า Line Product ใหม่ของบริษัท Bike Zone ซึ่งมี Product ที่น่าสนใจหลาย ๆ ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Crank Brother แล้วก็จักรยาน สาม ที หรือว่า ทรี ที ที่ออกมาเปิดตัวในรอบนี้ แต่พระเอกฮะของวันนี้คือการเผยโฉม Cervelo Soloist Line Series ใหม่ของ Cervelo ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นน่าสนใจมาก ๆ ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับ Soloist กัน เราไปดูสเปคของ Soloist กันก่อนครับว่า Cervelo Soloist มีสเปคอะไรบ้าง
ทำความรู้จักกับสเปคของ Cervelo Soloist ปี สองพันยี่สิบสาม กันดูนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะโดยรวมแล้ว Cervelo Soloist ถูกจัดให้อยู่ตรงกลางระหว่างทั้ง เอส ห้า แล้วก็ อาร์ ห้า ซึ่งเป็นรุ่นเรือธงสำหรับนักแข่งขันโดยเฉพาะครับผม ดังนั้นจะมีความแอโร่และก็น้ำหนักที่อยู่ตรงกลาง กล่าวก็คือในการทดสอบนั้น Cervelo Soloist มีค่าความแอโร่ที่เสียเปรียบ เอส ห้า อยู่นิดหน่อยครับ จะมีค่าความหน่วงของแรง drag ที่เกิดขึ้นอยู่มากกว่า เอส ห้า อยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม เปรียบเทียบง่ายๆครับผมที่ความเร็วประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง Cervelo Soloist จะใช้วัตต์มากกว่า เอส ห้า อยู่ ยี่สิบสอง วัตต์ และเมื่อแปลเป็นความเร็วของคนธรรมดาที่ขี่กันอย่างเราๆนะฮะ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของ Soloist ที่ระดับความเร็ว สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะใช้วัตต์มากกว่า เอส ห้า อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัตต์ แล้วเมื่อนำไปเทียบกับ อาร์ ห้า ซึ่งถือว่าเป็นรถ all round เจ้า Cervelo Soloist มีค่าความแอโร่ที่ขี่ได้เร็วกว่าก็คือมีค่าน้ำหนักของแรง drag อยู่น้อยกว่า อาร์ ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก กรัม ในส่วนของน้ำหนักครับ Cervelo Soloist มีน้ำหนักเฟรมที่เคลมอยู่ที่ เก้าร้อยสิบเก้า กรัม และน้ำหนักของตะเกียบอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม น้ำหนักนี้ครับ หนักกว่า อาร์ ห้า อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด กรัม แต่ก็แน่นอนครับว่าน้ำหนักของ Soloist ก็ยังคงเบากว่า เอส ห้า อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม
หลังจากที่ไปดูสเปคกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูตัวเต็มๆของเจ้า Soloist ตัวนี้กัน อธิบายก่อนนะครับว่า Soloist เนี่ยจริงๆเป็นซีรีส์ของ Cervelo ซึ่งเคยมีมานานมากแล้ว สิบ กว่าปีที่แล้วจริงๆก็เกือบๆจะ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สร้างชื่อเสียงคว้ารางวัลให้กับ Cervelo ช่วงนั้นอยู่กับทีม ซี เอส ซี นะครับ แต่ว่าในรอบนี้ Soloist ที่กลับมาเนี่ยกลับมาในอีกคอนเซปต์หนึ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ เพราะว่า Soloist ในรอบนี้ เล็งกลุ่มไปที่คนปั่นที่ชอบความสนุกสนาน ชอบความเร็ว ชอบจักรยานแข่งขัน ไม่ได้เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อการแข่งขันในระดับ Pro Tour แต่ว่าอย่างที่เห็นในสเปคครับผม มันจริงๆ มันคือสเปคแบบเดียวกันกับรถแข่งของ Pro Tour ในทีม Jumbo Visma เลยก็จะว่าได้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียกันอยู่ แตกต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆครับผม จากสเปคที่ดูแล้วเนี่ยสรุปง่ายๆเลยก็คือการที่ Soloist เข้ามาตรงนี้มาเติมเต็มในส่วนของเดิมทีที่เคยเป็น เอส สาม แล้วก็ อาร์ สาม เพียงแต่ว่าในรอบนี้ครับเป็น เอส สาม ที่ไต่เขาได้เร็วขึ้น แล้วก็เป็น อาร์ สาม ที่ขี่ทางราบได้เร็วขึ้นนั่นเอง ดังนั้นสำหรับทุกๆคนที่เป็นนักปั่นที่ชื่นชอบความเร็ว แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักปั่นทั่วๆไป เชื่อว่า Soloist น่าจะเป็นจักรยานที่ขี่แล้วก็สนุกมากครับ มาดูสรรพคุณรวมๆของ Soloist เนี่ยนอกจากสเปคที่ดูไปแล้วในเรื่องของทั้ง Aerodynamic แล้วก็น้ำหนักนะครับ โดยรวมแล้วหน้าตาของมันเนี่ยถือว่าเป็นรถแข่ง แล้วก็ Geometry เป็นการถอด Geometry มาจาก Cervelo อาร์ ห้า ซึ่งเป็นตัวที่แข่งขัน ต้องเรียกว่าเป็น Geometry ที่ aggressive ที่สุด มันแสดงให้เห็นว่าทาง Cervelo พัฒนาจักรยานตัวนี้มาเป็นจักรยานที่ให้ความสนุกในการขี่ครับผม Compliance อาจจะไม่ใช่เป็นจุดหลักหรือว่าความสบายไม่ใช่พระเอกของงานนี้เท่าไหร่ คันนี้ว่ากันตามตรงก็คือรถสำหรับขี่สนุกบนท้องถนนนั่นเอง ภาพโดยรวมของมันเนี่ยมันก็คือการผสมกันระหว่างรถ All Round แล้วก็รถ Aero อย่างชัดเจน เป็นลูกผสมระหว่างซีรีส์ R แล้วก็ซีรีส์ S ในช่วงที่เป็น Aero ก็มีความ Aerodynamic อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ในความที่เป็นน้ำหนักเบา ก็ใส่น้ำหนักที่สมเหตุสมผลที่สุดครับ แต่ที่ชอบจริงๆก็คือในเรื่องของการพยายามทำหน้าตาของมันให้ออกมาดูแล้วเป็นรถแข่งจริงๆ นี่ไม่ใช่รถสำหรับคนทั่วๆไปแล้วไปขี่เล่นๆหวานเย็นนะครับสำหรับตัวสายข้างหน้าถ้าเกิดเป็น stem ที่มีความยาวตั้งแต่ แปดสิบมิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยจะสามารถซ่อนสายเอาไว้ข้างในได้ Tire Clearance หรือว่าการรองรับหน้ายางเนี่ยจริงๆ สามารถรองรับหน้ายางได้ ยี่สิบแปด สบายๆ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามารถเอาไปใส่ได้ ดังนั้นมันสามารถเอาไปใช้งานได้ทั้งการขี่บนทางราบธรรมดา เดี๋ยวนี้นิยมใช้ยาง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด กันเป็นมาตรฐานใช่ไหมครับ หรืออยากจะใส่ สามสิบ ขึ้นมาเพื่อสามารถขี่เล่นๆบนถนน ที่หลากหลายขึ้นมาได้ก็สามารถทำได้กับ Soloist คันนี้ครับเนี่ยครับผมในส่วนของ stem จริงๆ ถ้าเกิดเป็น stem ที่ความยาว แปดสิบ ขึ้นไป จะสามารถมีตัวคลิปเพื่อจะเก็บสาย แล้วเราก็จะดูเหมือนจักรยานคันนี้เนี่ยเป็นการเดินสาย integrate ภายในทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบครับ shape โดยรวมของเฟรม Soloist นะครับก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างจักรยาน Aero แท้ๆ กับจักรยาน All Round จริงๆ ในจักรยาน All Round ในยุคนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ว่ากันก็ว่ามันก็ใส่ทั้งเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ Aerodynamic เข้ามาด้วย ต้องบอกว่า Soloist วาง Segment Product ของจักรยานออกมาแบบนี้เนี่ยน่าสนใจ มาก ๆ เลยครับ อีกหนึ่งสเปคที่น่าสนใจนะฮะก็คือในเรื่องของ stiffness ครับผม เพราะว่า Cervelo Soloist เนี่ยดีไซน์ออกมาให้เฟรมมี stiffness ที่เหมือนกันถอดแบบออกมาจาก Cervelo ในตระกูล อาร์ ห้า โดยเฉพาะในช่วงท่อคอเนี่ยในสเปคบอกว่ามีค่าความ stiff ที่ท่อคอมากกว่า อาร์ ห้า ซะอีกนะครับ และก็ที่ช่วงกระโหลกของ บี บี stiffness ที่ในช่วงของการส่งกำลังในช่วง drive train เนี่ยสามารถส่งกำลังได้ดีเท่ากันกับ อาร์ ห้า เลย ดังนั้นคันนี้ไม่ใช่รถที่ทอนสเปคในเรื่องของ stiffness ลงมาเพื่อให้คนธรรมดาขี่ครับ ยังคงให้ความรู้สึกของ race feel หรือว่าการแข่งขันอยู่อย่างเต็มตัวเลย ในรอบนี้ Soloist มาให้เลือกตั้งแต่ชุดขับเคลื่อนที่เป็นตั้งแต่ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ทั้ง Mechanic แล้วก็ Electronics ที่เป็น หนึ่งศูนย์ห้า ดี ไอ ทู ขึ้นมาจนถึง Rival จนถึง Force ไปจนถึง Ultegra แล้วก็ Force eTap Access นอกจากนั้นในเรื่องของราคาเดี๋ยวรอติดตามกันดูครับผมว่าราคาจะเป็นยังไงบ้างที่สำคัญที่สุดในรอบนี้ก็มีเข้ามาในรูปแบบของ Frame Set ด้วยนะฮะนอกจากที่เป็น Complete Bike แล้ว ก็ลองดูกันครับว่าตัวนี้น่าจะเป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่สุดของการจะเลือกซื้อจักรยานเสือหมอบ หนึ่ง คัน ที่ขี่ได้สนุกทั้งทางราบ แล้วก็เอาไปขึ้นเขาได้สนุกได้ด้วย ในสื่อต่างประเทศนะครับ บอกว่าคันนี้น่าจะเป็นรถที่เหมาะมาก ๆสำหรับการเอาไปแข่งทำความเร็วในรูปแบบของ Criterium รวมถึงการขี่ระเบิดเนินระยะสั้น ๆ ได้ด้วย แล้วเหมาะมาก ๆ กับนักปั่นทั่ว ๆ ไป ถ้าหากสนใจนะครับผมก็ลองติดตามข่าวสารกันดูต่อไป ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้ทดสอบเจ้า Soloist คันนี้นะฮะ ตัวที่ถือไว้นี้อยู่สีขาว บอกว่าผมชอบสีนี้ที่สุดครับผมติดตามข่าวสารกันที่ Cycling Hub Thailand นะครับ ในโอกาสหน้าจะมี Product อะไร เดี๋ยวมาเจอกันอีก ขี่จักรยานให้สนุกแล้วก็ปลอดภัย สวัสดีครับ